เอาเนี่ยไปนั่งแหม ก็บักแตงแน่คันว่ามีบักโม่ก็ไปเอาบักโม่แน่ใส่
บักแตงเขาขายเขาส่งให้โลเท่าไหร่
บ่เป็นโลเหมาสวน
โอ้
มา
คักเสียนอน
เขาก็ไปอัน ซื้ออยู่สวนเขาก็ไปเก็บเอาอยู่สวนเพิ่น
เก็บบอลแล้วนะ
แตงหยัง
แตงเหลืองน่ะแหม
แตงเหลียง
อืม
โอ้
แตงไม่ใช่แดงแหม
แดงบ้านไหนนี่
มันน้องน้อยน่ะ เพิ่นปลูกน้ำปลาไว้ไหมยาย ครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้ แนวทางแบ่งปันนะครับก็มา เก็บกระหล่ำเนาะครับเนาะเพราะว่า ก็บ่หลายดอกครับพี่น้องก็ พอได้ขายเนาะ ทำมาหากิน พอได้ให้พี่น้องได้กินนะครับเนาะฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อ อยากกินก็ส่งให้ได้นะครับเด้อบ่เกินสามมื้อบ่เน่าดอกครับ เออผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีเนาะ บ่เน่าดอกครับแต่แตงโมส่งไปก็ยังบ่เน่าดอก อืม กินได้ทานได้อยู่เนาะครับเนาะ อืมทางใต้ผมก็มีเขาเจ้าก็เฮ็ดนาปังเนาะครับ อันนี้วิถีบ้านนอกเนาะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับคือสวน กะหล่ำเนาะ ยายเราก็บ่ได้ปลูกหลายดอกก็ปลูกพ่อ ว่าปลูกอยู่ปลูกกินมันก็กินบ่ทันดอกพี่น้อง ก็ได้ขายไปน้ำเนาะพอได้ทึนได้ฮ้อน นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้ออยากได้อยากกินอยากทานก็ดีเนาะ ฝากพี่น้องไว้นะครับแนวทางแบ่งปันมื้อนี้นะครับฮานอยนะครับบ่ว่าจะเป็นหวยใหญ่หวยรัฐบาลก็ดีนะครับเนาะ ก็ พาพี่น้องก็ ก็มาเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับไทยแจ่มลาวอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ บ่นัวหัวมวนกัน ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ นี่เป็น เขาเอิ้นเป็นนานนะครับเป็นแปลงนะครับผักหอมนะครับเด้อต้นหอมหอมบัวครับ นี่ครับวิถีบ้านทุ่งนะครับต้อง ก็ทำมาหากินนะครับ อืม นี่เป็น วิถีบ้านนอกนะครับวิถีบ้านเฮานะครับเนาะผู้ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้อ ก็มาติดตามนะครับ ไม่ว่าจะ ต่างประเทศก็ดีนะครับเนาะเฮ็ดคือกันนะครับ อ่า ตามทงไห้ทงหน้ากับป่าม่านนี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันติดตาม ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามานะครับเนาะ แชทแอดเข้ามานะครับเด้อจะได้ตัวเลขบ่ว่าจะเป็นห้าน้อยก็ดีและ เข้าไปที่กลุ่มนะครับเด้อ แล้วก็หวยลาวนะครับ
ผู้ใดขายมันน้อยแล้ว
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ แนวทางแบ่งปัน
อันนั้นบ่ไข่เทา ไข่เทาขายขายง่วนไหมบังน่ะบ่
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามานะครับ อ่าแชร์นะครับเข้าที่ไลน์กลุ่มนะครับเด้อบ่ว่าเป็นโซนตัวก็ได้นะครับเนาะ ลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่คือแปลงกระหล่ำนะครับ แปลงนี้เป็นว่าจะจงไว้เนาะ ก็เลยเอาแปลงข้างบนพุ่นเนาะครับ มามีสองแปลงเนาะ ให้พี่น้อง ที่เข้ามาติดตามนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับเพราะว่าลุงพาไปนะครับ สำหรับวันนี้ฮานอยนะครับวันที่เจ็ดกพหกสี่ ตัวเลขกาท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเด้ออ่าพี่น้อง ฝากไว้แนวทางแบ่งปันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม สำหรับวันนี้ลุงลงให้นะครับ ก็กระลำดอกไม่เป็นท่านะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับก็เอ้ย ไม่ใช่นะครับผัก ก็เอิ้นผักกาด ผักกาดเขียวเนาะ
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อแม่
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ ลุงลงให้
ใส่ปุ๋ยจักหยังได้นี่แหม ใส่ปุ๋ยน้ำบ่พอปุ๋ยบ่พอฝุ่นบ่พอบ่เป็นเด้อเพิ่นนี่ เออ
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามานะครับสำหรับวันนี้แนวทางนะครับ ก็แบ่งปันพี่น้อง วิถีชาวบ้านนะครับฝากไว้นะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาเนาะ ติดตามกันนะครับ
แล่นฮอดไสนี่
ฝากแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องวันนี้นะครับก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็แนวทางนะครับก็คือแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับอย่าว่ากันเด้อ ฝากไว้นะครับ สำหรับวันนี้
เจ้าท่านใช่บ่
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ถ้าจะเป็นทาน
ที่เข้ามา แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ฝากพี่น้องมาชมสวนกระหล่ำนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ก็สวยนะครับ ช่วงข้างล่างนี้ไม่มีแมงนะครับ ก็ดูดีนะครับ คิดว่าไว้ให้ลูกสาวนะครับ
เอาการเลี้ยงของท่าน มันแย่เด้เนาะ
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็มาติดตามสำหรับวันนี้นะครับแนวทางก็แบ่งปันนะครับ กระหล่ำก็หัวใหญ่ดีนะครับ ขึ้นน้ำกัน ผักหอมก็มีนะ ผักหอมผักหอมก็อยู่น้ำกันนะ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับเดี๋ยวลุงก็ลงให้นะครับ ก็ ให้เข็มเจตัดให้แล้วก็ประมาณ นี้ที่ไล่ยายเข็มนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามา สำหรับ ก็มีคอกวัวนะครับ แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ฝากไว้ที่ ฮานอยวันนี้
พากันเบิ่งที่ว่าโอ้สวนยายเข็มตัว
ครับ <laughs> สวนยายเข็มนะครับที่ บ้านหัวดงนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องผู้เข้ามานะครับ ก็แนวทางก็แบ่งปันนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับ สำหรับไลน์นี้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับแนวทางแบ่งปันก็เช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาววันจันทร์หวยลาววันพฤหัสนะครับไม่ว่าจะเป็น สลากกินแบ่งรัฐบาลลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ฝากกันไว้สำหรับวันนี้ วันที่เจ็ดกพนะครับ ก็ฝากพี่น้องผู้เข้ามานะครับ ลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทาง ก็คือแนวทาง แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ฝากไว้ที่ ช่องลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้องฝากทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามา อยากกินอยากทานก็ add ไลน์ทักทาย add ไลน์ได้นะครับกระหล่ำนะครับ ช่วงนี้ก็ทำยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันแรงมากนะครับ อ่ามีหมอกก็หมอกก็ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ น้ำไม่ดีก็ทำไม่ได้นะครับสำหรับกระหล่ำนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามา ติดตามนะครับลุงของเก่านะครับลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ฝากไว้สำหรับวันนี้ ขอให้พี่น้องรอลุ้นกันจงโชคดีนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม สำหรับแนวทางก็คือแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมแต่ละคลิปไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขอพี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ